หากเธออนุญาตให้ตัวเธอเป็นความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจ เมื่อนั้นเท่ากับเธอได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวเธอ ให้เป็นอิสระ เพราะวิถีเดิมแท้ของจิตวิญญาณนี้คือความรักแบบบริสุทธิ์ใจ เป็นความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข รักได้แม้กระทั่งผู้กำลังทำร้ายเขา เป็นความรักดุจบิดามารดาที่เฝ้าฟูมฟักลูกน้อย หากเธอปรารถนาให้จิตวิญญาณของเธอเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง เป็นอิสระจากความเศร้าหมอง เป็นอิสระจากอคติการยึดถือ เป็นอิสระจากผลพวงของการกระทำในอดีต เป็นอิสระจากภพชาติที่เวียนวนไม่รู้จักจบสิ้น เธอจงปลดปล่อยดวงวิญญาณของเธอ ด้วยการอนุญาตให้ตัวเธอเป็นความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจ กับทุกผู้คนเถิด